โปรไบโอติกค่ะอาจารย์มันมีผลดียังไงต่อการตั้งครรภ์บ้างคะ
โปรไบโอติกเนี่ยค่ะมีประโยชน์ตั้งแต่ระยะก่อนตั้งครรภ์เลยในขณะตั้งครรภ์แล้วก็แม้แต่คลอดบุตรแล้วเนี่ยค่ะก็ยังมีประโยชน์อยู่
อาจารย์คะแล้วตัวโปรไบโอติกมันแบ่งเป็นกี่กลุ่มคะเพราะบางทีมันมีชื่อแลคโตบาซิลลัสบ้างมีไบฟิโดแบคทีเรียมบ้าง
อ๋อค่ะ อันนี้ก็คือเราแบ่งตามลักษณะ genus ของเชื้อกลุ่มใหญ่สุดเลยก็คือกลุ่มแลคโตบาซิลลัสนะคะก็จะเป็นจุลินทรีย์ที่เรารู้จักกันดีเลยแบคทีเรียพวกนี้จะสามารถย่อยสลายน้ำตาลแลคโตสนะคะเกิดเป็นกรดแลคติกซึ่งกรดแลคติกก็จะมีทำให้
ค่ะ ค่ะ
pH ในร่างกายนะคะต่ำลง
ค่ะ
ก็จะช่วยทำลายเชื้อจุลินทรีย์ก่อโรคได้กลุ่มที่2ก็จะเป็นกลุ่มไบฟิโดแบคทีเรียมนะคะซึ่งมีบทบาทโดดเด่นมากเลยนะคะตัวนี้ก็ช่วยส่งเสริมภูมิคุ้มกันนะคะกระตุ้นเซลล์ในระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายเป็นแบคทีเรียตัวแรกๆเลยที่ครองพื้นที่ลำไส้ของทารกนะคะกลุ่มที่3ก็จะเป็นยีสต์นะคะเมื่อกี้2ตัวแรกคือแบคทีเรีย
เชื้อต่างๆค่ะ ค่ะ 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 แบคทีเรีย
ใช่ค่ะ
แต่ว่า2อันนี้คือจัดเป็นโปรไบโอติกแล้วแหละก็คือเป็นชนิดดีที่มีการรองรับแล้วต่อไปคือยีสต์
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ ยีสต์นะคะ Saccharomyces boulardii ตัวนี้ก็จะโดดเด่นในเรื่องของการช่วยฟื้นฟูจุลินทรีย์ประจำถิ่นของผู้ที่อาจจะมีการติดเชื้อในลำไส้นะคะหรือว่าได้รับยาปฏิชีวนะนานๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีการเอาไปใช้ในการรักษาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเด็กเล็กๆเนี่ยนะคะอื่นๆทั่วๆไปก็อย่างเช่นตัว
ค่ะ ค่ะ
Streptococcus thermophilus ที่เราอาจจะเคยเห็นในนมเปรี้ยวหรือในโยเกิร์ตพวกนี้นะคะหลักๆก็จะมี2ตัวแรกที่จะพบกันเยอะในผลิตภัณฑ์เสริมอาหารก็คือ
ค่ะ ค่ะ
Lactobacillus แล้วก็ Bifidobacterium
ไบฟิโดแบคทีเรียม
ค่ะ
ซึ่ง2ตัวนี้จะมีงานวิจัยค่อนข้างเยอะในแง่ของความปลอด่ภัย
ใช ใช่ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องในแง่ของผลลัพธ์นะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วโปรไบโอติกค่ะอาจารย์มันมีผลดียังไงต่อการตั้งครรภ์บ้างคะ
โปรไบโอติกเนี่ยค่ะมีประโยชน์ตั้งแต่ระยะก่อนตั้งครรภ์เลยในขณะตั้งครรภ์แล้วก็แม้แต่คลอดบุตรแล้วเนี่ยค่ะก็ยังมีประโยชน์อยู่ตอนที่เราเตรียมพร้อมตั้งครรภ์นะคะสุขภาพของระบบสืบพันธุ์เรา
ค่ะ
ก็สำคัญมากเพราะฉะนั้นโปรไบโอติกก็จะช่วยป้องกันการติดเชื้อในช่องคลอดนะคะส่งเสริมสุขภาพของไข่หรือแม้แต่คุณผู้ชายก็ช่วยในเรื่องของสเปิร์มด้วยในขณะตั้งครรภ์เนี่ยค่ะคุณแม่จะมีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนรวมถึงสภาวะต่างๆในร่างกายที่เสี่ยงต่อการติดเชื้อนะคะอาหารไม่ย่อยท้องผูกท้องเสีย
ค่ะ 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 อันนี้มาเยอะ
ระดับน้ำตาลในเลือด
ใช่
สูงขึ้นเป็นเบาหวาน
เบาหวานขนาดตั้งครรภ์อีกตอนตั้งครรภ์เยอะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นโปรไบโอติกก็จะมีส่วนช่วยในระบบต่างๆเหล่านี้ด้วย
หมายถึงว่ามันอาจจะ balance ค่าพวกนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็คลอดบุตรออกมาแล้วนะคะในน้ำนมแม่ค่ะมีจุลินทรีย์โปรไบโอติกเพราะฉะนั้นถ้าเรามีจุลินทรีย์ดีลูกน้อยก็จะได้จุลินทรีย์ที่ดีไปด้วย
ก็เหมือนได้ภูมิคุ้มกันถ่ายทอดไปทางน้ำนมหรือแม้กระทั่งตอนที่คลอดออกมา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะตอนที่คลอดออกมาด้วยลูกก็จะได้รับจุลินทรีย์ผ่านทางการคลอดเช่นกัน
ผ่านช่องคลอด ก็คือพูดง่ายๆว่าแข็งแรงตั้งแต่แบบหัวออกมาผ่านช่องคลอดเพราะว่าคลอดออกมาเนี่ยก็ได้ที่ช่องคลอดอีกแล้วก็มาได้ต่อที่น้ำนมแม่อีกนะคะ
ค่ะ